สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดี เอฟ ซี ที่ติดตามเบิดทุกคนมื้อนี้เฮาพาพี่น้องเบิ่งคลิปตัวที่เฮาเอาลงไปแล้วนี่อาจสิจื้อได้พี่น้องว่าอันเฮามาหาผู้ใดมื้อนี้มีอันอ้ายอยู่อเมริกาเพิ่นฝากเงินมาให้อันแม่เฒ่าก็เป็นพี่น้องเฮานี่แหละพี่น้องเพิ่นอยู่อันทุ่งนาอยู่นำกันสองเฒ่าไกลกับบ้านเติบบ่อนเพิ่นอยู่ก็ประมาณกิโลสองกิโลนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเอาเงินมาให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเพราะว่ามีผู้ฝากเงินมาให้เพิ่นจั่งใดก็ขอบใจอ้ายหลายๆเด้อขอให้ร่ำรวยไปหน้าเรื่อยๆขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้มีแต่ความสุขเด้อที่ว่าเฮ็ดบุญฝากเงินมาให้แม่เฒ่า เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิเอาลงไปให้เพิ่นอยู่เรือนเพิ่นพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เฮาก็อยู่ในอันทางเข้าเรือนเพิ่นมากับคำน้อยกับแคนดี้มาสามคนมื้อนี้อยู่ทุ่งนาค่ะกะลีเลยพี่น้องเรือนเพิ่นก็พู้นหลังสีฟ้าๆอยู่พู้นมาฮอดเถียงนาแล้วแหละพี่น้องเราก็อยู่พอดีเลย อยู่สองเฒ่าอยู่ในเถียงไปะเดี๋ยวเราเข้าไปหาเราเลยพี่น้องมาก็เฮา <laughs> ปีหนึ่งมาจะหนึ่งมาจนเฮาเรื่อยๆเป็นของข่าวพี่น้องอันนี้ชีวิตมาเขาไปผิด
ของเราอ่ะ
เออไปปลูกของข่าวไป
ของข่าวไทยมันไปแล้ว
โอ้นอ เออบอกของของเอามาเลย
เอาอย่างโอ้หนอ
ถ้าเป็นแก่อยู่แบบ
นี่นี่อีกเอาแน่บ่
เกิดขึ้นบายดีเรา
โอ้ยว่าว่าจะกินรออยู่ว่าจะพยายามเปิดเอาบ่มีเวลา
ได้ข่าว ได้ข่าวร้ายป่ะปีนี้
โอ้ยจะเก่าเอาสองหมดเลย
เบิ้ลเลย
เออวิ่งเขาเนี่ยมา
บ่ไม่ข่าวแล้ว
จะหาแนวซื้อแรกกินอยู่อยู่ตายเบื่อบุญเนี่ย
มากล้วยร้ายเนาะแม่ถามเลยค่ะ
นี่นั่งอยู่
เอ้าบ่เห็นแม่ถามไหนบ่มีตี
แล้วอยู่หัวมันบ่ไฟสิ
<laughs> ว่าอยู่เอาคือบ่เห็นว่ะ
ได้ ไปอยู่ทั้งคุณเลย
เอามาคำหวานก่อนเนี่ย
บอกข้าวต้ม
เออ
ทำมันปอกไปขายเลย
กล้วยจะก็เป็นดกอะไรเนาะ
อืม
ใช่ใช่ไหมถามนะพอเห็นสัก
อยู่ทั้งเบื่อกูอยู่หกเรื่อง
เป็ดไก่ก็ลายอยู่เนาะสบายเลี้ยงอยู่นาเนาะมันน่ะนะ
อืมเรื่องงานสบายอยู่
มันบ่อยากหมู่เลี้ยงไก่ปล่อยไปโลด
โอ้ต่อไปครับอยู่บ้านบ่ใครได้ตายหาบ่ได้นี่
จะมาได้ใช้
มาได้ไปนั่นส่งทานให้เขาครับ
ขายทานบ่
เออขายทาน
เออจะขายสอบละเท่าใด
เนี่ยขายสอบเช้าหาแล้วทานยังอยู่สี่สอบอยู่เลย
สอบละเท่าหา
เออ
เออ
เขาเลยขายสอบสามสิบ
อยู่บ้านขายสอบละร้อยคันสอบใหญ่
เออ
ใส่สอบสอบส่ำใดเออสอบอันนี้
สอบอันนี้ สอบซีเมนต์นั่น
สอบอันนี้ก็สิคันสอบซีมังนั่นได้อยู่สอบละห้าสิบ
เออสอบห้าสิบบ่
สี่สิบห้าสิบไป เอ้ย
ไอ้ที่ว่าเผาไว้ว่าเมื่อว่าจะให้
กินข้าวกับหยัง
บอกอยู่บ่เจาะ
กินข้าวกับหยัง
กิน ผู้ไอมันสบาย
โธ่
บ่สำบายเอ
เพิ่นไออันนี้ซื้อยามาให้นะไปซื้อยาได้ก่อนที่
อ เป็นหยังบ่ได้ไปหาหมอบ่ หาหมอพากันไปหาหมอ
ไป
มองโม่ไหม
ไปใช้กันยากคุมื้อนี่
เป็นจั่งใด
มันจังซี่แล้วเดี๋ยวลำบากบ่มีผู้อยู่ผู้ดีเลยเอ้ยปลาก็ยังว่าดูดออกอยู่เด้อ
เป็นหยังคือสิโดดออก
ดูดอกขายกินนี่แหล้วมันบ่มีหยัง
บ่มีเงินแหละ
อืม
<laughs> ขายถ่านนี่เด้พอได้ใช้อยู่บ่ขายถ่าน
พอได้พอได้แก้ไปซื่อ
เออ
เลาะนำทุ่งไร่ทุ่งนาแถวหนองบัวซะ
ฝันดีอยู่บ่คืนนี้นะฮะฝันดีอยู่ไหมเฒ่าฮะเนาะ
เอาแง่งผู้เขาก็จะง่วงเสียหักหลักๆแล้วก็
ว่านอนหลับฝันดีอยู่บ่คืนนี้นั่น
<coughs> บ่ได้พันดี
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าได้ซะ
นี่ยังบ่ได้พันพันแปลกก็เห็นเด็กได้ก่อนสิว่า
บ่ได้ฝันหยังบ่
ไออยู่หมดคืน
บ่ได้นอนซ้ำจะบ่ได้อันคือบ่พาเราไปหาหมอให้บ่เฒ่าบ่มีเงินบ่
อืม
เออคันเราเราเอาเงินให้แล้วพาเราไปหาหมอเด้อ
อืม
พาเราไปหาหมอ
ปอดคืนนี้เขาว่าปอด
เอาก็บอก
ปอดบ่เอ
อยากสั่งข่าวอันไปเว้านำแล้วบอกผู้สหรัฐเพิ่นมายามแน่จงงัวไว้ผูกแขนสิผูกเอาลูกเบิ่งแล้วมีหยังกันว่าอยากสร้างอยากเฮ็ดอยาก
อ เออ <laughs> พอดีเลย
แพงเออ
เราว่าอยากอันน่ะ
สิบ่ค้ำบ่ขายไปไสสิมอบไว้ให้
เออ
แผ่นดินซุมนี่ให้หน้าตากะนี่ก็ได้ว่าเบิ่งช่วยเหลือจนบริสุทธิ์
สิเอาอันงัวสิเอาขี้ดินให้
อืม
เอ
ไปเบิดนี่แหละหน้านี่ไปเบิ่งก็แม่นผู้นั้นแหละเอาบ่แม่นสิว่า
อ ถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วเอาให้โลดบ่มีลูกมีเต้าเนาะบ่มีผู้เบิ่ง
อืมบ่มีลูกมีเต้าไปเบิ่งเอาโลดแหละ
<laughs> แม่นความเจ้าอยู่
เอาก็สิบ่ขายไปไสแหละ
เออ
เจ็บโซ่ตายแล้วก็มอบให้ผู้เบิ่งผู้เอา
เพิ่นนั่นเพิ่นบ่เอานำเจ้าดอกมีแต่เพิ่นอันเอาให้เจ้าซื่อๆเพิ่นช่วยเหลือเจ้าซื่อๆอันนั้นแม่เฒ่า
ห่วย เอาแล้วเขาบ่สิบ่ได้ มีมาจากมีแล้วไปลงเขา
อัน เลาอันฝากเงินมาให้เจ้าอีกอันอ้ายผู้เลาอยู่อเมริกาและอยู่สหรัฐตัวพ่อเฒ่าเว้าหม้องใดแหละ
เออ เออ
เลาให้ซุมเจ้าอยู่สามล้าน
เออ
สามล้านได้เงินแล้วอันเจ้าอะนะพาแม่เฒ่าไปหาหมอหน่อยเด้อ
เออ
พาเพิ่นไปหาหมอหน่อย
ให้เขามาอยู่เฮือนจังสิไป
เราก็จักนับครบหรือบ่เดี๋ยวเราสินับให้เบิ่งอีกสามล้านน่ะมีหกหกสิบใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบพอดีเป๊ะเลย
อืมหกสิบเนาะหกสิบใบ
หกสิบใบ
สามละหกสิบใบ
พาพอดีแล้วพาแม่เฒ่าไปหาหมอเนาะ
อืม
แล้วก็แบ่งไว้อั่นซื้อแนวอยู่แนวกินซื้ออ่า
หามา ซื้อข้าวซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อกินนี่แหล้วซื้อ
ซื้อของใช้ในเรือนหั้นแหละอยากได้หยังก็ซื้อเอา
เอามี
อ่า <laughs> แนวที่ว่าจำเป็นแนวขาดเขินซุมเจ้าหั้นแหละ
มีแล้ว ผ้าพัดอยู่ยังขาด
เราก็ บ่รู้ว่าขาดเขินหยังแหน่
โอ้ยแม่นก็หลานว่าเลย
สิเฮ็ดแนวใดสิแบ่งกันก็แล้วแต่
เออ
เพิ่นให้หรือว่าหาหาแบ่งคนละครึ่งบ่
บ่ได้แบ่งบ่ได้
บ่ได้แบ่ง
อะไรก็บ่ได้รับคนใดบ่ได้โลกบ่ได้มีบ่มีก็ได้กู
โดยอย่าลืมพาไปหาหมอเด้อซุมเจ้าอยู่นำกันสองคน
เห็นว่าอยู่ร่วมกันก็บ่ได้ อยู่
หมกผ้าไปกินนี่ลูก
อ่ะก็บ่ขอบใจหลายอยู่ดีแม่ให้มันให้ยืนนี่แหละอะไรก็ให้มาเป็นลูกเป็นเต้าคือเก่าอยากได้หยังต้องการหยังก็มาเอาในเฮือนในชาตินี่
คันมานะมันหลินมาเที่ยวเนาะ
อืมกันมาเล่นมาหยังมีหยังเอาแล้วแต่ลูกว่าลูกเอ้ยกางัวเป็นโตพุ่นแหละ
เจ้าดีใจอยู่บ่เขาฝากเงินมาให้นี่
อืมพอได้ชื่อ
พอได้ซื้อ
พอได้ชื่อเขากินบ่มีเขากิน
เราเว้าน้อยน้อยพี่น้องเอ้ยแม่เฒ่าพอได้ซื้อข้าวกินเนาะ
อืม
ใครแต่ข้าวมันก็บ่แพงปานใดเนาะซื้อไว้ให้มันพอกินก็อย่าลืมไปหาหมอเด้อพาให้พ่อเฒ่าพาไปหาหมอคันเราปัวช้าแล้วมันสินานเซาเป็นนั่นเป็นนี่นะ
อืมเป็นปอดปีกายนี่ก็ไปซักยามจังได้เซา
คันเราปัวไวแล้วก็บ่เบิดเงินหลาย เอ อจะได้เมื่อหาเขาพ่อเฒ่าเปรมอยู่บ่
เมื่อตะกี้
เมื่ออยู่บ่
แต่เรือนหลัง
เออ อยู่สองคนเนาะสองคนแบบมีแต่ผู้เฒ่าเราเชื่อว่าเงินก้อนนี้ก็คือสิช่วยแบ่งเบาในค่าใช้จ่ายในครอบครัวเพิ่นได้หลายเติบอยู่พี่น้อง โดยเฉพาะแม่นอั่นยามเจ็บยามเป็นยามป่วยยามอยากไปหาหมอ คือตอนนี้เราก็เป็นปอดแม่เฒ่าก็กลับมาฮอดเรือนแล้วพี่น้อง <laughs> ก่อนสิจบคลิปก็เฮาขออนุญาตชี้แจงหน่อยหนึ่งพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าที่ว่าเพิ่นอยู่นานำกันสองคนเนี่ยพี่น้อง ลูกหลานบ่มีบ่มีผู้ใดมีแต่อยู่นำกันสองเฒ่าแต่ความจริงแล้วก็อั่นเคยอั่นมีอั่นแม่สาวร้อยก็ชวนเพิ่นมาอยู่อยู่ได้พี่น้องชวนมาอยู่บ้านนำอยู่บ้านเฮาพี่แหละอยู่ออกมาแต่ป่าว่าซั่นซะ <laughs> มาอยู่ทางบ้านเฮาเพราะว่าหม้องเพิ่นอยู่น่ะไร่นาตากล้าก็บ่หลายอีกอย่างก็อยู่กันสองเฒ่าตะล่อมตะล่อมนี่คือเฮาเห็นแหละพี่น้องยามเจ็บยามเป็นยามนั่นยามนี่เนาะก็บ่มีผู้เบิ่งผู้แยงหั้นนะเฮากับพี่น้องก็อยากผู้ที่ว่าเป็นพี่น้องก็อยากให้เพิ่นออกมาอยู่นำกันอยู่พี่แหละอยู่หม้องคนหลายๆพี่แหละยามเป็นนั่นเป็นนี่ก็พอได้เบิ่งได้แยงกันง่ายอีกอย่างก็ไร่นาตากล้าบ้านเฮาก็มันยังว่างหลายอยู่พี่น้องคันแม่นว่าเพิ่นอยากมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ทางพี้ก็ไร่นาอั่นที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเอาบ่เบิดหั้นนะก็สิบ่ได้อึดข้าวอึดน้ำคือเพิ่นอยู่แนวนั้นน่ะพี่น้อง <laughs> คือเลาอยู่แนวนั้นน่ะเอาถามเลาเบิ่งน่ะเลาว่าปุ๋ยก็บ่พอใส่นาข้าวก็เลยบ่พอกินรถไถเครื่องอุปกรณ์ไถไร่ไถนาก็คือบ่เห็นพี่น้องจักเลามีหรือบ่เราก็ลืมถามเลารถไถเราว่าน่าจะบ่มีเลาน่าสิให้อั่นเขาเจ้าไถให้น่าสิจ้างเขาเจ้ามาไถให้แล้วก็ให้ค่าน้ำมอกน้ำมันเขาเจ้าอันนี้เราก็บ่รู้คือกันเนาะ <laughs> แต่ว่าเรื่องลูกเรื่องเต้านี่เลาก็เว้าสู่ฟังอยู่ก็อิ เคยได้ยินว่าเลาน่ะมีลูกหลายคนอยู่ แต่ว่าผู้หนึ่งน่ะ ผู้หนึ่งก็ไปเอาผัวอยู่ไทยแล้วก็บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย จักเป็นตายร้ายดีแนวใด บ่เห็นติดต่อกลับมาเลย เลาว่าได้ยินอั่นคนที่ว่าไปไทยคือกันน่ะว่าเขาเจ้าอั่นเขาเจ้าฆ่าลูกผู้หนึ่งนะ ก็เลยแบบบ่เห็นเลย อีกผู้หนึ่งก็แต่งงานอยู่นี่แหละอยู่แถวเขมราฐนี่แหละเลาว่าแถวใกล้ๆนี่แหละ แต่เราได้ยินเลาเว้าว่าบ่ได้ติดต่อกลับมาหาพ่อหาแม่บ่ได้มาเยี่ยมมายามเลาว่า เราอันนี้เราก็บ่รู้คือกันเด้อพี่น้อง เรา <laughs> เว้าตามเลาเว้าบ่ได้มีเจตนาหยังดอก เราก็เว้าตามเลาเว้าเลย เลาว่าบ่ค่อยได้ติดต่อกลับมาหาพ่อหาแม่ บ่ได้มาเยี่ยมมายามพ่อแม่หั้นนะ ก็เลยเฮ็ดอยู่กันสองเฒ่าสองผัวเมีย อยู่เรือนคือเราเห็นหั้นแหละพี่น้อง เรือนก็อยู่กลางป่าอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา เลาก็น่าสิมีความผูกพันกับเรือนกับชานกับทุ่งไร่ทุ่งนาเลาอยู่พู้น แต่ว่าเลาก็ขาดเขินก็ขาดเขินแต่ข้าวพี่น้องเอ้ย ขาดเขินแต่ข้าวแนวเดียว เรื่องงัวเลาก็มีอยู่ เป็ดไก่เลาก็เลี้ยง ปลูกผักปลูกหญ้าหยังเลาก็ดูมันอยู่ มีหมากกล้วยมีหยังหลายพี่น้องของอยู่ของกินก็ อีกอย่างก็เลาอยู่นำไร่นำนาเนาะ หาอยู่หากินนำทุ่งไร่ทุ่งนาก็ได้อยู่ แต่ว่าเห็นแต่ละปีเลาก็มีแต่มาขอแต่ข้าว มาขอข้าวนำเขาพี่น้องเขาอีพ่ออีแม่เขาเจ้าก็ให้ผู้ละสอบสองสอบ แล้วก็สีให้พร้อม ก็กินสองเฒ่าก็กุ้มอยู่เบิดปีพี่น้อง แต่ว่ามันก็ยากคือนั่นแหละ <laughs> เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เนาะ คันแม่นว่าอั่นเลามาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาทางพี้ก็อาจสิกุ้มอยู่กุ้มกินอยู่ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิยาวโพดแหละ เราผู้เว้าเองก็ลิ้นพันกันแล้วบ่ถนัดปานใดคลิปแนวนี้พี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปอันนี้นะเราก็จักนำเสนอก็อาจจะบ่ได้ดีปานใดพี่น้องก็กราบขออภัยนำพี่น้องหลายๆเนาะ เราก็บ่รู้สินำเสนอแนวใดพี่น้องเอ้ย คลิปคอนเทนต์อันนี้ ปกติก็มีแต่เลาะไร่ทุ่งไร่ทุ่งนายิงกะปอมไปจั่งซั้น คอนเทนต์เราก็ เราคิดว่าอาจจะอั่นนำเสนอได้บ่ละเอียดปานใดพี่น้อง ถ้าตัวใดที่ว่าพี่น้องอั่นยังข้องยังคาก็คอมเมนต์มาได้พี่น้อง แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้อง ขอตัวไปแล้วพี่น้อง จะได้ก็ขอบใจแล้วก็ขอบคุณหลายๆเนาะ ขอให้พี่น้องได้บุญนำกันพี่น้องที่ว่าเบิ่งคลิปนี้ ขอตัวไปแล้วเด้อ พ้อกันคลิปหน้า